ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินกิจกรรมการประกวดห้องสมุดโรงเรียนส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชกรณียกิจสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทุกท่านค่ะ โรงเรียนวัดหาดมูลกระบือตั้งอยู่เลขที่ สิบเก้าทับสาม หมู่หนึ่ง ตำบลย่านยาว อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ให้บริการนักเรียนในเขตพื้นที่จำนวนสองตำบลได้แก่ ตำบลย่านยาวและตำบลไผ่ขวาง ในปัจจุบัน โรงเรียนวัดหาดมูลกระบือ อยู่ในการบริหารงานของนางกัญญารัตน์กันน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหาดมูลกระบือ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นระดับชั้นประถมวัย สามสิบห้า คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน เก้าสิบสี่ คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สี่สิบสอง คน อาคารเรียนจำนวน สาม หลัง และอาคารอเนกประสงค์จำนวน สอง หลัง ในส่วนของกิจกรรมห้องสมุดโรงเรียนวัดหาดมูลกระบือ ได้ดำเนินการตามมาตรฐานของห้องสมุดโรงเรียน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สิบเจ็ด มาตรฐาน ดำเนินการในแต่ละมาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ผู้บริหารมีความสามารถในด้านการบริหารจัดการ โดยกำหนดนโยบายและแผนการดำเนินงานห้องสมุดโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยปีงบประมาณดังกล่าว ได้รับการจัดสรรงบประมาณ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน และการพัฒนาห้องสมุดจำนวน สองหมื่น บาท นอกจากนั้นยังมีการจัดหางบประมาณจากแหล่งชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง โดยกำหนดให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ และกำหนดนโยบายให้ใช้ห้องสมุดเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ผู้บริหารจัดให้มีโครงสร้างการบริหารงานห้องสมุดที่ชัดเจน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารงานห้องสมุดโดยกำหนดบทบาทหน้าที่ตามโครงสร้างอย่างชัดเจน จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารงานห้องสมุดภาคเรียนละหนึ่งครั้ง อีกทั้งยังมีการแต่งตั้งครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ และเจ้าหน้าที่ห้องสมุดไว้สำหรับผู้ใช้บริการ ปัจจุบันห้องสมุดตั้งอยู่ณอาคารสองชั้นหนึ่ง ซึ่งมีความเหมาะสมเป็นศูนย์กลาง สะดวกต่อการใช้งาน มีสภาพดี มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีวัสดุครุภัณฑ์เพียงพอ เหมาะสมกับวัยของผู้ใช้บริการ และมีทรัพยากรสารสนเทศเพียงพอ และเหมาะสมกับวัยผู้ใช้บริการด้วยเช่นกันการดำเนินงานห้องสมุดจะได้รับการนิเทศ กำกับติดตาม และการดำเนินงานจากผู้บริหาร มาตรฐานที่สอง ผู้บริหารส่งเสริมความสัมพันธ์ และความร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาห้องสมุด โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการสนับสนุนงบประมาณพัฒนาห้องสมุดของโรงเรียน อีกทั้งผู้บริหารสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และแสวงหาความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐและเอกชนโดยที่ผ่านมาห้องสมุดของโรงเรียนได้รับการบริจาคหนังสือจากร้านหนังสือเพื่อนนักเรียน มาตรฐานที่สาม ผู้บริหารเป็นแบบอย่างในการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โดยใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และมีการเข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านห้องสมุดอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งมาตรฐานที่สี่ ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีความสามารถในการบริหารงานห้องสมุด รวมทั้งมาตรฐานที่ห้า ครูและบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีความสามารถในการปฏิบัติงานเทคนิค มีสื่อสารสนเทศ ที่มีเนื้อหาเหมาะสมตรงความต้องการ และสอดคล้องต่อการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร ห้องสมุดของโรงเรียนวัดหาดมูลกระบือ จัดหมวดหมู่ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดเตรียมสื่อเทคโนโลยี ในการสืบค้นข้อมูลที่สะดวกและรวดเร็ว อีกทั้งจัดหมุนเวียนยุวบรรณารักษ์ มาตรฐานที่หก ครูหรือบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีความสามารถในการให้บริการ มีการกำหนดจัดทำกฎการใช้ห้องสมุดที่ชัดเจน มีการบริการการอ่าน ศึกษาค้นคว้าหนังสือที่ผู้ใช้บริการสนใจ และมีบริการยืมคืนหนังสือ สำหรับการอ่านหนังสือนอกเวลาอีกด้วย สิ่งที่สำคัญในการบริหารงานห้องสมุด นอกจากจะมีครูผู้ทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์แล้ว ยังมีนักเรียนที่ทำหน้าที่เป็นยุวบรรณารักษ์ คอยให้บริการตอบคำถาม และช่วยค้นคว้าข้อมูล ห้องสมุดของโรงเรียนวัดหาดมูลกระบือ จัดให้มีบริการเชิงลุก ให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จัดทำป้ายนิเทศเคลื่อนที่ ในโอกาสวันสำคัญที่ควรรู้ ข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบัน หรือสาระน่ารู้ต่างๆ หลังจากการทำกิจกรรมหน้าเสาธง โดยมีตัวแทนนักเรียนคอยให้ความรู้ มีกิจกรรมถามตอบเพื่อให้รางวัล มาตรฐานที่เจ็ด ครูและบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีความสามารถในการจัดกิจกรรม โดยในปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ห้องสมุดโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน โดยกำหนดปฏิทินกิจกรรมห้องสมุดออกเป็น สี่ ช่วงเวลา หนึ่ง กิจกรรมรายวัน แบ่งออกเป็น สอง กิจกรรมได้แก่ กิจกรรม Thai and English for Today และหนังสือเล่มโปรด สอง กิจกรรมรายสัปดาห์ แบ่งออกเป็น สอง กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมพี่เล่านิทานให้น้อง และกิจกรรมสัปดาห์รักการอ่าน สาม กิจกรรมรายภาคเรียน แบ่งออกเป็น สี่ กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก กิจกรรมป้ายนิเทศเคลื่อนที่ กิจกรรมการแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ และกิจกรรมสุดยอดนักอ่าน สี่ กิจกรรมรายปี แบ่งออกเป็น สอง กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมวันภาษาไทย และกิจกรรมวันสุนทรภู่ มาตรฐานที่ แปด ครูและบุคลากรทำหน้าที่บรรณารักษ์ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยบรรณารักษ์ศึกษาค้นคว้าแนวทางการดำเนินงานห้องสมุดด้วยตนเอง เพื่อนำมาพัฒนาการบริการห้องสมุดที่ดีขึ้น มาตรฐานที่ เก้า ครูผู้สอนใช้ห้องสมุดเพื่อการเรียนการสอน และมาตรฐานที่ สิบ ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านแก่นักเรียน ครูประจำวิชาให้นักเรียนเข้าห้องสมุดศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือในห้องสมุด เพื่อมาจัดทำหนังสือเล่มเล็ก และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน อาทิ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันคริสต์มาส และมีการรายงานผลให้ผู้บริหารโรงเรียนทราบ อีกทั้งมีการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ให้สาธารณชนทราบ มาตรฐานที่ สิบเอ็ด นักเรียนมีความสามารถในการรับรู้ เข้าถึง และใช้ประโยชน์จากสารสนเทศ ผ่านกิจกรรมบันทึกการอ่านรายสัปดาห์ มุ่งหวังให้ผู้ใช้บริการค้นคว้า ตัดสินใจเลือกสารสนเทศที่เข้าถึง พร้อมกับเรียบเรียงจัดเก็บ และเผยแพร่ความรู้ได้ อีกทั้งเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม ในการใช้ทรัพยากรสารสนเทศ มาตรฐานที่ สิบสอง นักเรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน และมีวินัยรักการอ่าน โดยนักเรียนสามารถเข้าใช้บริการห้องสมุดได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการค้นคว้าข้อมูล การยืมหนังสือ หรือสื่อสารสนเทศ และนักเรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้ในทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกการอ่านอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และกิจกรรมสุดยอดนักอ่าน ที่จัดขึ้นสำหรับนักเรียนที่มีสถิติการยืมหนังสือมากที่สุดในหนึ่งภาคเรียน มาตรฐานที่ สิบสาม ทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทวัสดุตีพิมพ์ ในห้องสมุดโรงเรียนวัดหาดมูลกระบือ จัดมุมต่างๆสำหรับให้บริการ โดยมีมุมหนังสืออ้างอิง สำหรับจัดวางหนังสือพระราชนิพนธ์ สารานุกรมไทยฉบับเยาวชน พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน หนังสือสารคดี นิตยสาร ตามความต้องการของผู้ใช้บริการ อีกทั้งมีหนังสือให้บริการเพียงพอสำหรับนักเรียนในทุกระดับชั้น มาตรฐานที่ สิบสี่ ทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทวัสดุไม่ตีพิมพ์ ห้องสมุดโรงเรียนวัดหาดมูลกระบือ มีสื่อประกอบการเรียนการสอน จัดวางให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า อีกทั้งยังมีคอมพิวเตอร์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น ลูกโลก หุ่นจำลอง เกมเสริมทักษะ มาตรฐานที่ สิบห้า การจัดการทรัพยากรสารสนเทศ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ห้องสมุดมีการจัดกิจกรรมหนังสือเล่มโปรด เพื่อเผยแพร่หนังสือที่ตนเองสนใจ และเชิญชวนให้นักเรียนในโรงเรียน เข้าใช้บริการห้องสมุด โดยการประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงในช่วงเช้า และเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ มาตรฐานที่ สิบหก อาคารสถานที่ และมาตรฐานที่ สิบเจ็ด วัสดุครุภัณฑ์ ห้องสมุดโรงเรียนวัดหาดมูลกระบือ ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางของโรงเรียน มีขนาดห้องที่เหมาะสม สะดวกต่อการเข้าใช้บริการ ห้องสมุดโรงเรียนมีการออกแบบพื้นที่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมสื่อการเรียนการสอน มุมบรรณารักษ์ มุมคอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูล และตกแต่งห้องอย่างสวยงาม มีครุภัณฑ์จัดวางไว้ใช้บริการอย่างเพียงพอ บรรยากาศในห้องสมุดเหมาะสมต่อการเรียนรู้ สะอาด แสงสว่างเพียงพอ และมีอากาศที่ถ่ายเท มีจุดคัดกรองก่อนเข้าใช้บริการห้องสมุด เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ